สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับที่ AR Sport นะครับวันนี้เรามาอยู่กับวันพันแมนหมัดที่ 134 บิดตัดภาพมาที่ภาพหน้าปกนั่นเองครับในตอนนี้ก็จะเป็นภาพของการพักร้อนของเราฮีโร่ประกอบไปด้วยจีนอสที่กลายเป็นคนขับรถให้กับอาจารย์ของเขาฟุบุกินั้นนั่งข้างจีนอสส่วนคิงก็นั่งมาทางด้านหลังส่วนไซตามะและทัตสึมากิไม่ได้อาศัยอยู่ในรถครับแต่อยู่ด้านบนของรถทั้งไซตามะและทัตสึมากิมีความตื่นเต้นในการไปทะเลอย่างมากเลยสังเกตได้จากไซตามะเนี่ยนั่งเรือรอเลยครับส่วนทัตสึมากินั้นมีห่วงยางพร้อมที่จะเล่นน้ำเรียบร้อยแล้วทั้งหมดกำลังไปพักร้อนภาพหน้าปกในตอนนี้แตกต่างจากหน้าปกตอนอื่นๆเพราะว่าตอนนี้มีความน่ารักครับแต่ตอนอื่นๆนั้นมีความเซ็กซี่เย้ายวนจนผมไม่สามารถเอามาลงได้เลยครับเซ็กซี่เหลือเกินติดเหลืองกันเลยทีเดียวและในตอนนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนพร้อมที่จะไปรับความมันของตอนนี้แล้วครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตัดภาพมามังกรของไซโคโอโรจิก็รวมร่างกันและรวมร่างเป็นตัวเดียวพุ่งลำแสงใส่ทัตสึมากิทันทีอย่างบ้าคลั่งการรวมร่างกันของมังกรเหล่านี้ทำให้เกิดลำแสงขนาดใหญ่พุ่งตรงใส่ทัตสึมากิส่วนทางด้านของจีนอสนั้นก็ใช้ลำแสงและพลังของตัวเองในการสกัดกั้นหัวมังกรในการสกัดกั้นลำแสงของหัวมังกรหัวอื่นๆเช่นเดียวกันแต่มันก็ยังไม่พอทำให้ทัตสึมากิณตอนนี้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากและในทันใดนั้นจีนอสก็เคลื่อนตัวเข้ามาปกป้องทัตสึมากิด้วยการเคลื่อนตัวเข้ามาอยู่ทางด้านหน้าของทัตสึมากิจีนอสนั้นเริ่มชาร์จพลังพร้อมกับยิงลำแสงขนาดใหญ่ออกไปปืนใหญ่ควงสวัสดเผาไหม้และจีนอสก็ได้ยิงลำแสงขนาดใหญ่ไปต้านพลังลำแสงของไซโคโอโรจิพลังลำแสงของจีนอสนั้นสามารถต้านพลังของลำแสงของไซโคโอโรจิได้อย่างอยู่หมัดเมื่อไซโคโอโรจิเห็นดังนั้นก็พูดกับจีนอสว่าคิดหรือว่าพลังแค่นี้จะสามารถต้านทานพลังของข้าผู้นี้ได้ไซโคโอโรจินั้นได้เพิ่มพลังลำแสงของตัวเองมากขึ้น ถึงแม้จะเพิ่มพลังมากขึ้นแต่ก็ไม่สามารถผลักพลังลำแสงของจีนอสกลับคืนไปได้แต่ในทางกลับกันกลับเป็นจีนอสที่สามารถผลักพลังของไซโคโอโรจิให้กลับคืนไปและพลังของจีนอสนั้นก็สามารถผลักพลังเข้าใกล้ไซโคโอโรจิมากขึ้นทำให้ไซโคโอโรจินั้นถึงกับตกใจเอามากๆและคิดในใจดันกลับคืนมาได้งั้นเหรอส่วนทางด้านของจีนอสนั้นที่ใช้พลังเต็มพิกัดของตัวเองในการต้านพลังของไซโคโอโรจินั้นก็พูดกับทัตสึมากิว่าเร็วเข้าทัตสึมากิ เมื่อทัตสึมากิได้ยินคำพูดของจีนอสก็เข้าใจความหมายของคำพูดนั้นดี ทัตสึมากิได้รีบช่วยเหลือฮีโร่คนอื่นๆที่ติดอยู่ในรังของสมาคมมนุษย์ประหลาดอย่างเต็มที่ และก็สามารถช่วยออกมาได้หลายคนเลยทีเดียว ประกอบไปด้วยจักรพรรดิเด็ก และเหล่าฮีโร่คลาส A ที่เป็นลูกศิษย์อะตอมิกซามูไรรวมถึงหน้ากากหวานด้วย ภาพตัดมาที่อะตอมิกซามูไรที่ตื่นจากฝันร้ายฝันร้ายที่ว่าโดนปุริปุริพีซันเนอร์หล่นลงมาทับแต่แล้วเขาก็หันไปที่ด้านข้างของเขาปุริปุริพีเซเนอร์ยิ้มหวานใส่เขาตาปิ๊งปิ๊งเป็นประกาย และพูดกับอะตอมิกซามูไรว่า ตื่นแล้วเหรอจ๊ะ ส่วนอะตอมิกซามูไรก็รับรู้ได้ทันทีว่าที่ผ่านมานั้นไม่ใช่ฝันร้ายณขณะนี้อะตอมิกซามูไรมีสีหน้าที่เปลี่ยนไป ราวกับว่าเขาอยากตายไปจากโลกนี้การช่วยเหลือของทัตสึมากินั้นเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ทัตสึมากิได้ช่วยเหลือมาทีละคน ฮีโร่คลาส S ได้รับการช่วยเหลือทีละคนทีละคน รวมถึงดาร์กชายณตอนนี้ ดาร์กชายที่อยู่ในภวังค์ของความหดหู่ และกลุ่มสุดท้ายที่ทัตสึมากิสามารถช่วยได้ นั่นก็คือกลุ่มใหม่ของฟุบุกินั่นเอง ประกอบไปด้วยฟุบุกิ แบง และบอม ฟุบุกินั้นตกใจเอามากๆว้ายเสียงที่รักของผมเองครับ นั่นคือฟุบุกิ ทัตสึมากิที่เห็นฟุบุกิที่ออกมาได้แล้ว เธอดีใจเอามากๆ และก็พูดออกมาว่าออกมาแล้ว ในช่วงเวลาเดียวกันที่จีนอสต้านพลังของไซโคโลจินั้น ก็ถึงขีดสุดของพลังจีนอสแล้ว จีนอสใช้พลังไปจนหมดสิ้น เป็นเฮือกสุดท้ายของจีนอสพอดี เมื่อจีนอสพลังของเขาหมดก็แทบจะหมดสติไป ทางด้านไซโคโอโรจิก็รับรู้ว่าจีนอสตอนนี้ไม่มีพลังเหลือแล้ว ไซโคโอโรจิได้พูดออกมาว่าฮะพลังของแกมันมีได้แค่รอบเดียวสินะ แล้วอีกคนก็ไม่มีโล่แล้วด้วย ทีนี้ก็จบสิ้นกันแค่นี้ละ เมื่อพลังและลำแสงของจีนอสหมดสิ้นไป พลังและลำแสงของไซโคโอโรจิก็พุ่งตรงใส่จีนอสและทัตสึมากิทันทีลำแสงนั้นพุ่งตรงใกล้ทัตสึมากิและจีนอสแต่แล้วก็มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น นั่นก็คือลำแสงนั้นถูกหยุดและนิ่งไปต่อหน้าของทัตสึมากิส่วนทางด้านไซโคโอโรจิก็ถึงกับอึ้งพลังมหาศาลที่สามารถหยุดพลังของตัวเองได้หยุดได้อย่างอยู่หมัด และภาพที่เราเห็นณตอนนี้นั่นก็คือภาพของทัตสึมากิกำลังประคองร่างของจีนอสอยู่ เป็นภาพที่สุดจะเซ็กซี่และเย้ายวนจิตใจผมเอามากๆ เป็นภาพที่สวยงามจริงๆครับและทัตสึมากิก็พูดออกมาว่าในที่สุดก็หันมาสนใจทางนี้เพียงอย่างเดียวได้แล้วสินะ และทัตสึมากิก็ได้เข้าไปกระซิบจีนอส ทำได้ดีมากเลยนะอสูรไซบอร์กส่วนจีนอสนั้นก็ยิ้มออกมาพร้อมกับพูดออกมาว่า ฉันไม่ได้ทำเพื่อเธอซะหน่อย เมื่อทัตสึมากิได้ยินจีนอสพูดราวกับว่าอวดดีใส่ตัวเองทัตสึมากิก็ปล่อยจีนอสลงทันทีและเธอก็ปัดลำแสงของไซโคโอโรจิออกไปพร้อมกับพูดออกมาว่าเอาละไซโคสใช่ไหมส่วนไซโคโอโรจินั้นก็มีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเธอทัตสึมากิยังพูดต่อไปว่าไหนนะเมื่อกี้แกพูดว่ายังไงนะ ส่วนทางด้านของไซโคโอโรจิก็ถึงกับนิ่งไปและก็คิดในใจขยับตัวไม่ได้อะขยับตัวไม่ได้แม้แต่นิดเดียวเลยใบหน้าและแววตาของไซโคโอโรจินั้นอึ้งและนิ่งไปแววตาของเธอนั้นราวกับว่าได้เผชิญหน้าอยู่กับปีศาจร้ายส่วนทางด้านทัตสึมากินั้นมีแววตาที่น่ากลัวราวกับว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เธอรอคอยมานานแสนนานเป็นช่วงเวลาที่เธอกำลังจะปลดปล่อยพลังจิตทั้งหมดของเธอได้โชว์พลังจิตที่แท้จริงของเธอที่เธอเก็บซ่อนมันไว้ ทัตสึมากิได้พูดกับไซโคสว่าว่ายังไงนะจะทำอะไรน้องสาวของฉันงั้นเหรอการปลดปล่อยพลังของทัตสึมากินั้นทำให้ฟุบุกิรับรู้ได้ทันทีว่าพี่สาวคนเดิมของเธอได้กลับมาแล้วส่วนบอมที่เห็นเหตุการณ์ก็ตกใจเอามากๆอ๋อนั่นคืออะไรอ่ะส่วนแบงก์ก็ได้พูดออกมาว่า เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่ามันใหญ่จริงๆเลยนะเจ้าของพลังพิเศษนั่นน่ะไม่รู้จักคำว่าขีดจำกัดเลยหรือไงฟุบุกิก็ได้เห็นพลังนั้นด้วยเช่นเดียวกันเธอได้คิดในใจสมาธิของพี่กำลังเพิ่มขึ้น ฟุบุกิมีสีหน้าที่มั่นใจและยิ้มขึ้นมาพร้อมกับพูดออกมาว่า คิดจะตัดสินแล้วสินะ ส่วนทางด้านไซโคโอโรจินั้นมีสีหน้าที่ย่ำแย่มากณตอนนี้เพราะเธอไม่สามารถขยับตัวได้เลยพร้อมกับพูดออกมาว่าจะบอกว่าที่ผ่านมายังไม่เอาจริงงั้นเหรอ แกมันปีศาจชัดๆทางด้านทัตสึมากิก็ตั้งกระบวนท่าที่จะใช้พลังจิตอีกครั้งเธอยื่นมือทั้งสองข้างออกมาและใช้มือขวาทับมือซ้ายเอาไว้และไม่นานหลังจากนั้นทัตสึมากิก็ทำท่าทางเหมือนกำลังบิดอะไรบางอย่างภาพตัดมาที่สำนักงานใหญ่ของสมาคมฮีโร่พนักงานของสมาคมฮีโร่ที่ดูหน้าจอโปรเจคเตอร์อยู่นั้นพวกเขากำลังเอียงคอดูอะไรบางอย่างอยู่ครับภาพที่เขาเห็นบนหน้าจอนั่นก็คือแผนที่ที่มันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวอยู่พนักงานคนหนึ่งได้พูดขึ้นมาว่าโอเปอเรเตอร์แผนที่ที่เมืองแซดอ่ะในปัจจุบันเนี้ยมันเบี้ยวยังไงไม่รู้อะนะเอ๊ะสัญญาณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าส่วนโอเปอเรเตอร์นั้นก็ได้เช็คสัญญาณแล้วก็พูดออกมาว่า ไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับและภาพก็ตัดมาที่ทัตสึมากิที่ทำท่าทางบิดอยู่พร้อมกับมีรอยยิ้มที่มั่นใจเอามากๆและภาพก็ย้อนกลับมาที่โอเปอเรเตอร์อีกครั้งโอเปอเรเตอร์ได้พูดกับทุกคนว่าเมืองกำลังบิดตัวอยู่ค่ะทุกคนถึงกับอึ้งเลยนะตอนนี้กับสิ่งที่โอเปอเรเตอร์ได้พูดออกมา มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ และสถานการณ์เมืองแซดณตอนนี้มีการบิดตัวอย่างรุนแรงของพลังจิตของทัตสึมากินั่นเอง ทั้งแผ่นดินและความกดอากาศกำลังบิดตัวเข้ามา โดยมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ไซโคโอโรจิ ทัตสึมากินั้นบิดร่างของไซโคโอโรจิรวมทั้งรากฐานทั้งหมดของไซโคโอโรจิด้วย เรียกได้ว่าถอนรากถอนโคนเลยทีเดียวไซโคโอโรจินั้นร้องด้วยความเจ็บปวดและพูดออกมาว่า รากของฉัน และภาพที่เราเห็นณตอนนี้นั่นก็คือมีเลือดพุ่งออกมาจากเมืองจำนวนมหาศาล เลือดหลั่งไหลลินออกมามากมาย ปีศาจร้ายร้องคร่ำครวญแสนเจ็บปวด ทั่วทั้งเมืองเลือดกระจาย เลือดพุ่งพรวด แสนเจ็บปวด จริงๆนะจ๊ะ ในตอนนี้ทัตสึมากิได้ควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมดแล้ว เธอพูดออกมาว่า ไม่คิดเลยว่าผ้าที่สกปรกอย่างแกเนี่ยจะอุ้มน้ำไว้เยอะเลยทีเดียว เอาเป็นว่าฉันจะตั้งใจบิดให้แรงเลย ส่วนทางด้านเหล่าฮีโร่ที่ขึ้นมาบนพื้นดินนั้น ก็ได้เปียกชุ่มไปด้วยเลือดของไซโคโอโรจิที่พุ่งออกมาบนพื้นดินราวกับว่าเป็นน้ำพุเลยณตอนนี้จักรพรรดิเด็กถึงกับเหวอไปเลยครับเหวอ ส่วนอะตอมิกซามูไรนั้นก็รับรู้ได้ว่าสิ่งที่ตกมาใส่ร่างกายของตัวเองนั้นมันคือเลือด ช่วย อะไรเนี่ยมันคือเลือดงั้นเหรอ เมื่อเห็นท่าไม่ดีอะตอมิกซามูไรก็รีบไปช่วยลูกศิษย์ของตัวเองทันที เขารีบไปช่วยลูกศิษย์ทีละคน2คน3คนครับ และหลังจากนั้นเขาก็มองไปที่ภาพที่เราเห็นณตอนนี้คือดาร์กชายกำลังหดหู่กับเรื่องที่ผ่านมาอยู่นั่นเอง เขานิ่งโดยที่ไม่ขยับตัวไปไหนเลย ส่วนหน้ากากหวานนั้นกำลังช็อกอยู่กับบางสิ่งบางอย่างที่เขาเผชิญมา ส่วนทางด้านจักรพรรดิเด็กนั้นที่มองไม่เห็นซอมบี้แมนก็คิดในใจ ไม่มีซอมบี้แมนเหรอ เมื่อเห็นท่าไม่ดีจักรพรรดิเด็กก็ใช้เครื่องมือสื่อสารในการติดต่อกับซอมบี้แมนทันที ซอมบี้แมนกรุณาตอบด้วยครับ ซอมบี้แมน ซอมบี้แมนคุณอยู่หรือเปล่า แต่ไม่นานหลังจากนั้นจักรพรรดิเด็กก็ได้ยินเสียงวิทยุสื่อสารของซอมบี้แมนซะซะซะอยู่ข้างตัวเองนั่นเอง เขาเหลือบไปเห็นและหยิบขึ้นมาดู เครื่องมือสื่อสารของซอมบี้แมน แต่ซอมบี้แมนอยู่ไหนจักรพรรดิเด็กดูและตกใจเอามากๆ อะไรกันเนี่ย และไม่นานหลังจากนั้นจักรพรรดิเด็กก็ต้องตกใจมากกว่า เพราะมีเสียงการระเบิดออกมาจากทางใต้ดิน นั่นก็คือเสียงของหมู่เทพครับ ที่ทะลุขึ้นมาจากทางใต้ดินด้วยตัวของตัวเอง จักรพรรดิเด็กที่หันไปเห็นก็เรียกหมู่เทพครับ หมู่เทพ และหมู่เทพก็ใช้ตัวของตัวเองครับ ที่มีตัวขนาดใหญ่เอามากๆ มาปกป้องจักรพรรดิเด็กอีกครั้ง จากซากปรักหักพังที่ตัวเองระเบิดขึ้นมานั่นเองครับ มันกำลังหล่นลงมา ตัดภาพมาทางใต้ดินความวุ่นวายในใต้ซากปรักหักพังนั้นกับแก๊งสามช่าประกอบไปด้วยไซตามะ มานาโกะและแฟลชประกายแสงนั่นเองครับเมื่อเกิดการสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ทำให้หินมันเคลื่อนตัวไซตามะก็หันไปคุยกับมานาโกะว่าเฮ้ยนี่เป็นฝีมือบอสตัวไหนของหล่อนเหรอเนี่ยบอกให้มันหยุดได้แล้วบ้านตูจะพังหมดแล้วส่วนมานาโกะก็ตอบด้วยความกลัวว่า ไม่รู้ค่ะไซตามะณตอนนี้ไม่ได้ห่วงแฟลชประกายแสงเลยห่วงแต่บ้านตัวเองที่มันกำลังจะพังในช่วงเวลาระหว่างไซตามะกับมานาโกะกำลังทะเลาะกันอยู่นั้นหินมันก็เคลื่อนทำให้หินก้อนหนึ่งมันทับแฟลชประกายแสงหนักขึ้นครับแฟลชประกายแสงถึงกับกระอักเลือดออกมา หินมันขยับส่วนไซตามะก็ทำหน้าเออราวกับว่าแฟลชประกายแสงทำอะไรอยู่นั่นเองครับตอนนี้ไซตามะยังไม่รู้อะไรเลยครับว่าแฟลชประกายแสงกำลังแย่แล้วยังทำหน้าเอองงๆอยู่เลยครับว่าเกิดอะไรขึ้น และไม่นานหลังจากนั้นไซตามะก็นึกได้ว่าต้องรีบช่วยแฟลชประกายแสงไซตามะรีบช่วยแฟลชประกายแสงทันทีพร้อมกับพูดว่าในเมื่อกำแพงมันขยับอะเอาเป็นว่าฉันจะรีบขึ้นอีกสักนิดนึงก็แล้วกันนะ จะรีบรีบขุดออกมานะและไซตามะก็เร่งความเร็วมากขึ้นส่วนแฟลชประกายแสงก็เตือนไซตามะว่าเอ้ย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 ค่อยๆสิค่อยๆค่อยๆน้อยในระหว่างที่แก๊งสามช่ากำลังเกิดความวุ่นวายอยู่นั้นภาพก็ตัดมาที่คิงที่กำลังปกป้องทาเรโอะอยู่ด้วยการพาทาเรโอะไปที่ปลอดภัยนั่นเองครับภาพที่เราเห็นณตอนนี้นั่นก็คือทาเรโอะกำลังวิ่งขึ้นบันไดส่วนคิงก็วิ่งตามไปคิงคิดในใจอ๋อยังต้องขึ้นอีกเหรอเนี่ยเพียงแค่คิงคิดท้อไม่อยากจะขึ้นบันไดนั่นเองก็มีปฏิกิริยาบางอย่างแผ่นดินมันไหว หลังจากนั้นตึกที่คิงและทาเรโอะกำลังขึ้นอยู่นั้นมันก็เคลื่อนตัวล้มลงบันไดที่กำลังขึ้นอยู่นั้นมันก็เปลี่ยนเป็นลงทันทีเพียงแค่คิงคิดไม่อยากจะขึ้นบันไดบันไดก็เคลื่อนตัวเปลี่ยนเป็นบันไดลงทันทีภาพได้ย้อนกลับมาที่ไซโคโอโรจิอีกครั้งที่กำลังโดนทัตสึมากิบิดอย่างบ้าคลั่งไซโคโอโรจิณตอนนี้กำลังจะพลาดพลั้งแล้วเธอร้องด้วยความเจ็บปวดเลือดไหลลินออกจากกายส่วนทัตสึมากินั้นก็มองไปรอบตัวของเธอเห็นแต่เลือดของไซโคโอโรจิพุ่งเต็มกระจายเต็มไปหมดทั่วทั้งเมืองทัตสึมากิได้พูดออกมาว่าเก็บไว้เยอะเชียวนะแบบเนี้ยยิ่งจะต้องบิดให้มันนิ่งสนิทเลยให้มันไม่เหลือแม้แต่จุดเดียวและแล้วเรื่องราวของวันพั้นแมนหมัดที่ 134 ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับมันและสนุกแค่ไหนก็อย่าลืมพูดคุยกันด้วยนะครับมีประเด็นไหนที่อยากจะพูดคุยก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยเช่นเดียวกันครับใครที่ดูก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับวันนี้ยาวมากๆเลยครับมีประเด็นมากมายที่จะต้องคุยกันก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยเช่นเดียวกันครับในใต้คลิปวันนี้ยาวเอามากๆเลยแต่ก็ถือว่าสนุกครับผมวันนี้รักทุกคนรักมากๆและวันนี้สวัสดีครับ